สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ วันนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าตัว Orient สายทหาร หรือว่าสายลุยอีกหนึ่งเรือนนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นนาฬิกา Military Watch ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเป็นที่นิยมมากในนาฬิกาลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากเจ้าคุณสมบัติโดยส่วนตัวแล้วก็คือสายลุยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่มิดชิดในซีรีส์ของ Military มาวันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับเจ้า Orient หนึ่งเรือนนะครับที่ผมเห็นแล้วก็อยากหยิบยกมาพูดหลายทีละนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาหยิบแล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ชื่อรุ่นว่านะครับ ตัวนี้นะเป็น เอ ซี ศูนย์ เอช ศูนย์ สี่ วาย นะครับ ตัวนี้นะครับจะราคาป้ายของเขาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาทรงทางการทหารนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันบ่งบอกว่ามันเป็นนาฬิกาแนวแนวนี้ก็คือตัวหน้าปัด ถ้าใครที่สังเกตในหลายๆรุ่นในหลายยี่ห้อนะครับ ใครที่คุ้นเคยในแบรนด์ตลาดอย่าง Seiko เนี่ย ก็อย่างพวก Military เนี่ย อย่างพวกสายไนลอนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำออกมาเยอะแยะมากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าดำหน้าเขียว โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นในสายที่เป็นสีเขียวไนลอนใช่ไหมครับ แต่มาทาง Orient เนี่ยเขาก็จับปรับลุคนะครับ มาทำในรูปแบบของ Military นี่แหละ แต่ว่าจะทำมาในแนวลักษณะที่แบบสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับ ก็เลยออกมาเป็นลุคหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ อย่างเช่นรุ่นนี้ก็มาอยู่ในคราบสายหนังนะครับ ซึ่งดูดีมากๆนะครับ เรามาดูหน้าตาคร่าวๆของเจ้ารุ่นนี้ แล้วก็ลักษณะโดดเด่นของเจ้ารุ่นนี้กันก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าพูดถึงคร่าวๆเนี่ย ถ้าเราจะเห็นอย่างได้ชัดเจนก็คือว่าเจ้าตัว นาทีนะครับ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ พวกเนี้ย ถ้าเราสังเกตนะ ในนาฬิกาทางการทหาร หรือว่าพวก Military Watch เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ค่าหรือว่าเขาจะนิยมชูเจ้าตัววินาที หรือว่าเจ้าตัวช่องที่แสดงนาทีนั่นเองนะครับ อย่างที่เราตรงนี้ที่เราเห็นเนาะ เราเขาจะบอกมาหมดเลยนะครับ เป็นตัวเลขที่ดูง่ายมากๆ แล้วก็อ่านค่าง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ขีดต่างๆ แล้วก็เป็นตัวหนังสือที่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งก็เราก็จะเวลาเรามองเวลาเนี่ย เราก็จะดูผ่านตัวใหญ่ลงมาในช่องตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ เกือบๆที่จะเนี่ยครับบ่ายโมงกว่านะครับบ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที แล้วผมบอกเลยนะว่าแบบนาฬิการุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มใส่นาฬิกาเข็มเลยนะ แล้วก็มันเหมาะมาก แล้วก็ที่จะอ่านค่าแบบได้ง่าย ๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของนาฬิกาที่เอาไว้ใช้ในทางการทหารนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นแนวแฟชั่นนี่แหละครับ มันก็ไม่ได้ผิดแปลกหรือว่าจะหยิบยกอะไรมาเวอร์วังอลังการมากมายนะ แต่จริงๆมันก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งนี่แหละที่เราสามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นนาฬิกาที่จับต้องได้ อย่างรุ่นนี้นะครับทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ชื่อว่าเป็นนาฬิกาที่ affordable มากที่สุด หมายถึงว่าเป็นนาฬิกาที่จับต้องได้นะครับ ก็อย่างในราคาป้ายที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งราคาส่วนลดเนี่ยผมบอกเลยว่าก็อยู่ประมาณเนี่ย หกพัน เจ็ดพัน บาท ซึ่งมันเป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเรือนแล้วก็ตัวเครื่องนะครับอ่าก่อนที่จะไป ตัวเรือนนะครับ ตัวเรือน ตัวเรือนของเขานะครับ ตัวเรือนของเขาจะอยู่ที่ นี่นะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตัวเรือน สี่สิบสองจุดห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเรือนที่มาตรฐานนะครับ แล้วก็ความหนาของเขานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ สิบเอ็ด ครึ่ง หูสายของเจ้ารุ่นนี้นะครับ จะใช้เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของหูสายถึงหูสายของเขานะครับ จะอยู่ที่ นี่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ มิลนะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่อยู่ในไซส์มาตรฐานนะครับ ถ้าผมแนะนำสำหรับคนที่จะใส่นาฬิกาเรือนนี้เนาะ ก็น่าจะมีข้อแขนประมาณ หกจุดห้า นิ้วขึ้นไป จะใส่นาฬิกาประมาณ สี่สิบสอง เนี่ยสวย แต่สำหรับใครที่แขนเล็ก แต่ว่าอยากใส่มันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะดูแบบเกินข้อมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อาจจะดูแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าจัดเป็นหนึ่งรุ่นที่หน้าตาเนี่ยดูเคลียร์ดูชัด แล้วก็มองเวลาอ่านค่าเวลาง่ายนะครับ การใช้งานเนี่ยคุ้มค่าในส่วนของที่มันเป็นเครื่องอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็นเดินเครื่องอัตโนมัติ เอฟ หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งการสำรองพลังงานก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นแบบนี้มันเหมือนไม่ใช่เป็นเม็ดเกลียวเนาะ แต่ตัวเนี้ยถ้าว่าโดยการทหารของทาง Orient โดยส่วนใหญ่นะ เขาจะใช้เป็นแบบเม็ดเกลียว ซึ่งตัวเนี้ยเม็ดเกลียวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะใหญ่ คนที่มือใหญ่เนี่ยก็สามารถหมุนเม็ดนี้ได้อย่างสบายๆ ส่วนคนที่มือเล็กก็สามารถหมุนได้อย่างง่ายเช่นเดียวกัน อย่างเราหมุนออกมาเนี่ยนะครับ ก็มีเกลียวอยู่ประมาณสองรอบกว่าๆนะครับ เวลาคลายเกลียวออกมามันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ รุ่นนี้นะ แล้วพอเราดึงล็อกแรกเนี่ยเพื่อปรับตั้งวันวันวันใช่ไหมครับ ก็ก็สามารถปรับตั้งได้ง่ายนะครับ แต่พอเรามาดึงอีกล็อกนึงเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวเม็ดกับตัวปลอกของตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถูกยกออกมาเยอะนะครับ ก็ ข้อเสียมีแน่นอนนะครับ ข้อเสียของรุ่นนี้นะผมผมที่ผมเห็นอย่างชัดเจนก็คือว่าเวลาเราจะตั้งเข็มเนี่ยเราต้องระวังหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเม็ดของเขาเนี่ยมีลักษณะที่ล็อกแรกล็อกแรกได้นะครับ แต่ข้อดีของเจ้านาฬิกาเม็ดที่เป็นแบบนี้ก็คือเวลาพอตั้งเวลาเสร็จแล้วกดเข้าไปเนี่ยเวลาหมุนเกลียวเนี่ยแล้วก็เวลาการการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมีเยอะพอสมควรนะครับ การหมุนเกลียวง่ายเข้าเกลียวง่ายนะครับ แล้วก็การกันน้ำเนี่ยที่สุดยอด ใครที่แบบรู้สึกว่านาฬิกาของแบบเราเนี่ยรู้สึกมีปลอกออกมายาวๆเนี่ยก็แสดงว่านาฬิกาของเพื่อนเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นนาฬิกาดำน้ำแล้วก็เป็นนาฬิกาสายทนนั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ถ้าใครเคยใช้นาฬิกาแบบเม็ดเกลียวอยู่แล้วเนี่ยผมรับรองว่าเจ้าตัวเม็ดที่ยื่นออกมาเยอะๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เป็นปกตินะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็เป็นแบบฝาเกลียวแบบทึบนะครับ ผมว่าในในสเปคที่เขาแจ้งว่าหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย ผมว่าตัวนี้ดำน้ำสองร้อยเมตรได้สบายๆเลยนะครับ แต่เนื่องเนื่องจากการที่เขาถูกออกแบบมาให้เป็นสายหนังเนี่ย ก็มันอาจจะมีข้อจำกัดตรงตรงส่วนของการลุยน้ำบ้างนะครับ ใครที่เหงื่อเยอะสุดๆอย่างเงี้ย เรือนนี้ใส่ก็อาจจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ เรามาดูตัวสายกันบ้างนะครับ ตัวสายของเรือนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่างานดีโคตรนะครับ งานดีมากนะครับ การเย็บตะเข็บด้วย ด้วยตะเข็บสีเดียวกับหน้าปัดนะครับ ซึ่งมันทำให้โคตรกลมกลืนแล้วก็สวยมากนะครับ คือสายของเขาเนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนสายยางนะ คือแบบมันทำออกมาได้โคตรดีเลยนะครับ สายแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นในนาฬิการะดับพันกลางๆ หรือว่าไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ย ประมาณอยู่ หกเจ็ดพัน เนี่ย ค่อนข้างที่จะหาหาสายลักษณะนี้ยากพอสมควรนะครับ ตัวเรือนของเรือนนี้นะครับ ก็ทำออกมาแบบขัดแบบ ไม่เงานะครับ แบบคล้ายๆว่าเป็นขัดแบบคมอะนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ อ่าดีนะ ดูดีแบบดูแบบไม่เงาแบบบุ๊บบับบุ๊บบับนะ ก็ออกแบบแนวแบบขัดแบบ เรียบๆด้านๆหน่อยหนึ่งนะครับ สีทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นสีลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าทำเนื้องานออกมาได้ดีนะครับ บวกกับกระจกเนี่ยที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็ตัดขอบนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมิเนอรัลนะครับ ซึ่ง กระจกแบบนี้ก็มีความทนทานอยู่พอสมควรนะครับ ทนรอยขีดข่วนได้บางส่วนนะครับ ถ้าตกหรือว่ากระแทกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่กระจกที่จะแตกได้ง่ายเหมือนกัน นะครับ เนื่องจากเนี่ยเราเห็นเจ้าตัวหน้าปัดกับตัวกระจกเนี่ยอยู่ห่างกันได้ไม่มากนะครับ บ่งบอกได้เลยว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกออกแบบมาไม่ใช่เป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับด้วยตัวเม็ด เกลียวฝาหลังอะไรต่างๆเนี่ยมันมันใช่เลย แต่เนื่องจากตัวหน้าปัดเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ ตื้นนิดนึงนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้มันดูอ่านค่าเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรชัด แล้วก็ดูง่าย นะครับ ผมว่ามันเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่จับต้องได้ในในส่วนของราคา แล้วก็ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสายลุยแต่อยากได้สายหนักเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์ และที่สำคัญนะ และที่สำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปดู Lumibrite กัน ถ้าขึ้นชื่อด้วยเป็นนาฬิกาทางการทหาร หรือว่าเป็น Military Watch เนี่ย ตัวพรายน้ำหรือว่าตัว Lumibrite เนี่ยจะมาให้ครบทุกตำแหน่ง ถ้าลองสังเกตดูนะ จะมีครบทุกตำแหน่งไม่ไม่ไม่แหว่งแน่นอนนะ ไม่แหว่งแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับอ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นไหมครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มชั่วโมง เข็มนาทีนะครับ โดยเฉพาะขีดตำแหน่ง lume ต่างๆนะครับ ก็มีลักษณะที่พรายน้ำเนี่ย หรือว่า Lumibrite เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะแสดงเป็นแบบขีดนะครับ ก็ชัดเจนหมดในทุกตำแหน่งนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่พรายน้ำหรือว่าในตอนกลางคืนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ดีมากๆ ก็จะประมาณนี้ ใครที่แบบกำลังมองหานาฬิกาที่อ่านเวลาง่ายๆ หรือว่ากำลังฝึกใช้นาฬิกาเข็มนะ แล้วก็อยากแบบฝึกใช้อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้ดูเวลาง่ายมาก แล้วก็สีของเขาเนี่ยเป็นที่แบบโดดเด่นมากเลยนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ขายดีมากในต่างประเทศนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าน่าจะขายดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู feedback กันกับเจ้าเรือนนี้ โดยส่วนตัวแล้วนาฬิกาอยู่ที่ระดับ หกพัน กว่าบาทเนี่ยลดแล้วนะ ผมว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากนะครับ ในในนาฬิการะดับนี้นะ แล้วก็เป็นเครื่องอัตโนมัติที่อย่างที่บอกนะครับ เป็นเครื่อง เอฟ หกเจ็ด ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ แฮกเข็มวินาทีได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็อันนี้คือการขึ้นลานนะครับ เนี่ยนะครับขึ้นลานได้นะ การให้เข็มวินาทีนะครับ เราจะเอาตำแหน่ง สามสิบ นะครับ แล้วก็ดึง ครับ ก็เข็มก็จะหยุดนะครับ เป็นการตั้งเวลาที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่แบบต้องการความแม่นยำแบบขีดสุดนะ การตั้งเวลาเนาะ ก็สามารถใช้ เรือนนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ แต่ก็ติดอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเราดึงเข็มเม็ดออกมาหมดแล้วเนี่ย เข็มออกมาหมดแล้วเนี่ย ต้องระวังเม็ดนิดนึงด้วยนะครับ มันจะมีตรงส่วนคอนเนี่ยค่อนข้างที่จะคอนได้ เพราะว่าเนื่องจากตัวแกนไขกับตัวเม็ดเนี่ย อ่า มันมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะออกแบบมาให้รับกับปลอกนะครับ มันเลยทำให้พื้นที่ว่างระหว่างเม็ดกับแกนไขเนี่ยมีเยอะ มันเลยทำให้ตัวเม็ดเนี่ยค่อนข้างคอน ซึ่งตัวเนี้ยเป็นปกตินะ อย่างย้ำอีกทีนึงเนาะเป็นปกตินะครับ อ๋อ ถ้าเราดูนาฬิกาหลายๆเรือนเนี่ย ถ้าเกิดเรามีนะ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นปกตินะครับ อ่า พอเราขันเม็ดเข้าไปสุดนะครับ แบบนี้นะ การคอนการอะไรเนี่ยก็จะแข็งแรงทนทานไม่มีแล้วนะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ทุกอย่างเนี่ยดูมาเพียบพร้อมเลยนะครับ รวมถึงเป็นนาฬิกาที่มองง่ายแล้วก็จับต้องได้ง่ายนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าเรือนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีตัวผ้าเช็ดให้นะครับ มีคู่มือใบรับประกัน แล้วก็ส่วนตัวกล่องก็กล่องข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นตัวกล่องสีขาวนะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นกล่องสีดำเหมือนทุกครั้งนะ อ่า ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ ทุกครั้งจะมีผ้าให้ด้วยนะ ทาง Orient เขาจะมีผ้าให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะ หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน ใครมีอะไรคำถามสงสัยตรงไหนที่ไม่ได้บอกในคลิปเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ